สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นอยากจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันหน่อยนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวและนอกเหนือจากนี้ค่ะยังจะพามาเช็คสัญญาณเตือนภัยสุขภาพเพื่อให้เราต้องเฝ้าระวังกันด้วยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคอะไรนั้นติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
เมื่ออายุมากขึ้นมักเริ่มมีปัญหาค่าสายตาเปลี่ยนทำให้การมองเห็นที่เคยคมชัดอาจกลายเป็นการพร่ามัวแต่อาการใดบ้างที่บ่งบอกว่าเราถึงเวลาตัดแว่นแล้ว โดยปกติการมองเห็นไม่ชัดสายตาพร่ามัววิธีการแก้ของคนส่วนใหญ่คือเริ่มปรับที่ตัวเองเช่นมองภาพระยะไกลไม่ชัดก็แก้ด้วยการขยับเข้าใกล้วัตถุยิ่งขึ้น ตาพร่าก็พยายามเพ่งมองอย่างไรก็ตามปัญหาการมองไม่ชัดไม่ควรวางใจหากแก้ไขเองไม่หายแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเพื่อความปลอดภัยควรหมั่นตรวจสอบความผิดปกติเกี่ยวกับการมองเห็นด้วยตนเองเบื้องต้น 1. อาการมองเห็นพร่ามัวหนึ่งในอาการที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าได้เวลาตัดแว่นแล้วไม่ว่าจะเป็นการมองวัตถุที่อยู่ไกลแล้วดูพร่ามัวหรือวัตถุที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกไม่ชัดเจนก็ตามเพราะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งภาวะสายตาสั้นยาวและเอียง 2. อาการภาพซ้อนเกิดจากตาทั้งสองข้างทำงานไม่เท่ากันบ่งบอกให้เห็นว่าดวงตาของคุณกำลังทำงานผิดปกติอาจเกิดจากภาวะสายตาเอียงหรือมีภาวะจากโรคต้อกระจกหรือบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทเลยก็ได้ไม่ว่าคุณจะมีอาการมองภาพซ้อนชั่วคราวหรือเป็นมานานแล้วแนะนำให้เข้าพบแพทย์ตรวจค่าสายตาและทำการตัดแว่นเพื่อให้สายตากลับมาใช้งานได้ปกติที่สุด 3. อาการตาล้า ปัจจุบันหลายคนใช้สายตาในการเพ่งมองหน้าจอโทรศัพท์ หรือจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป แน่นอนว่าจะต้องมีอาการปวดตาหรืออาการตาล้าเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้การใช้สายตาไปกับการขับรถระยะไกลเป็นเวลานานๆ หรืออ่านหนังสือมากเกินไป หรือแม้แต่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสภาพอากาศแห้ง ก็มีส่วนทำให้ตาเกิดความผิดปกติได้เช่นกัน จึงจำเป็นต้องตัดแว่น 4. อาการปวดศีรษะ การโฟกัสกับวัตถุตรงหน้านานๆ เช่นการอ่านหนังสือหรือจ้องจออุปกรณ์สื่อสารนานๆ มีส่วนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะอยู่บ่อยครั้ง เมื่อไหร่ที่รู้สึกปวดศีรษะ เป็นไปได้ว่ามีปัญหาทางสายตาเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจรู้สึกสายตาโฟกัสวัตถุตรงหน้าไม่ดีเท่าที่ควร หรือเวลาเพ่งอะไรนานๆ อาจจะรู้สึกปวดศีรษะกว่าเดิม ซึ่งจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจสายตาอย่างละเอียด 5. รู้สึกอ่านตัวหนังสือได้ยากขึ้น เวลาที่อ่านหนังสือหรือดูข้อความในจอโทรศัพท์ แล้วรู้สึกว่าตัวอักษรที่ปรากฏอยู่นั้น มีลักษณะอ่านยากขึ้น อาจมีสาเหตุมาจากภาวะทางสายตา อย่างเช่น สายตายาว เกิดการสูญเสียความสามารถในการมองเห็นวัตถุที่อยู่ในระยะใกล้สายตาเป็นไปได้ ฉะนั้นจึงเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าได้เวลาสำหรับการตัดแว่นแล้ว 6. มองเห็นแสงไฟฟุ้งกระจาย หากในตอนกลางคืน คุณมองเห็นแสงไฟหรือจุดที่เป็นแสงจ้า แล้วมองเห็นว่าเป็นแสงไฟเหล่านั้นจ้ากว่าปกติ หรือมีลักษณะฟุ้ง แต่กระจาย มองเห็นแสงไฟเป็นเส้นแฉกๆ หรืออาจจะมีลักษณะเป็นวงรอบดวงไฟเหล่านั้น อาจเป็นสัญญาณบอกว่าคุณมีปัญหาสายตาสั้น สายตาเอียง รูม่านตาโต ต้อกระจก หรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับกระจกตาก็เป็นได้ ดังนั้นจึงควรเข้าพบแพทย์และตรวจสุขภาพตาอย่างละเอียด เคล็ดลับเท่านี้จะทำให้คุณสามารถดูแลสุขภาพดวงตาของคุณให้แข็งแรงและเป็นปกติได้อย่างยาวนาน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี รีบฝากก่อน 15 พฤษภาคม 2568 ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ 1 30 ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ 2 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงคนทำดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราเปิดพื้นที่เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบุคคลต้นแบบของสังคมในการทำความดี และไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อให้กำลังใจในขณะเดียวกัน จะให้คนทำดีของเราเนี่ยเป็นต้นแบบในการทำความดีให้กับผู้อื่นในสังคมด้วย วันนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับใครนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ครูสมภพล้ำเลิศ ครูพละศึกษาวัยใกล้เกษียณ จากโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี ครูผู้ใช้ชีวิตกว่า 30 ปีในการเป็นเรือจ้าง มุ่งมั่นส่งลูกศิษย์รุ่นต่อรุ่นให้ถึงฝั่งฝันอย่างสำเร็จ ครูสมภพเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการส่งต่อความสำเร็จให้ลูกศิษย์จากครูคนหนึ่ง และประโยคสั้นๆของผู้เป็นครูตนเองว่า ถ้าวันหนึ่งได้ดี อย่าลืมเด็กๆนะ
ก็ผมก็มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์นัก ก็คือเราก็คงไม่มีแนวทางที่จะไปเรียนต่อได้ละ พอได้เรียนปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นกีฬาแล้วมันมีเบี้ยเลี้ยงจากกีฬาส่งให้ตัวเราเองเรียนได้ จบ ชั้นปกศสูงจากวิทยาลัยพละชุมพรเสร็จก็มาต่อ ชั้นปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี หลังจากจบปุ๊บผมสามารถสอบเข้า เรียนต่อสอบเข้าทำงานบรรจุรับราชการได้เลยในกรุงเทพมหานคร จากเด็กที่จบม.6 เกรดเฉลี่ย 1.07 แต่เราสามารถเป็นคนแรกของรุ่น ที่สอบบรรจุได้ มันก็เลยทำให้ว่า เรามีความ ถ้าเรามาอะไรที่เราชอบเราจะไปได้ครับ แล้วก็คุณครูพละท่านนั้นเนี่ยท่านพูดกับผมไว้ว่าวันหนึ่งสมภพถ้าเธอ ไปดีแล้วอย่าลืมเด็กๆบ้านเรานะ คำพูดคำนั้นนะที่เหมือนคุณครูเขาเคยสร้างผมไว้ ให้ผมสานต่อให้โอกาสเด็กๆลองหาเด็กๆดูแล้วทำกีฬาดูนะครับพอดีบังเอิญท่านเสียชีวิตไปแล้ว ครับผม มันเป็นความเคยชินมาทั้งชีวิตนะครับตั้งแต่สมัยเป็นครูกรุงเทพมหานครก็เป็นโค้ชวอลเลย์บอล นะครับเราก็เนื่องจากนั้นสมัยนั้นเงินเดือนครูบรรจุ 2,000 บาท ก็นอนอยู่ที่โรงเรียนกับเด็กที่อยู่รอบๆโรงเรียนก็มานอนเอาเด็กมานอนด้วยแล้วก็เช้าก็ซ้อมกีฬาฟุตวอลเลย์บอลให้เด็กเสร็จ พอย้ายไปอยู่อำเภอสวนผึ้ง เราก็มีเด็กชาวบ้านบางบ้านก็บ้านอยู่ละแวกโรงเรียนแล้วก็อยู่บ้านพักครู ก็ซ้อมกีฬาฟุตบอลอยู่กับเด็กอยู่อะไรพวกนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล 5 ก่อน ก็ทำทีมกีฬาจากความถนัดของเราที่เป็นนักกีฬามาก่อน นะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมเรียนไปอยู่กับเด็กอยู่จนทั้งชีวิตนะครับอยู่กับกีฬา จนมาถึงโรงเรียนสาธิตเทศบาลเนี่ยเราได้ทำทีม มินิมาราธอนก่อนหน้านี้ครับก่อนโควิดนะครับ ก็ตระเวนหนักกว่านี้ครับ ทุกๆวันศุกร์เราจะนอนโรงเรียนเด็ก2คนผู้ชาย2คนแล้วก็ครูน้องอีกคนหนึ่งก็ไป มาย้ายมาเป็นอาจารย์จ้างสมัยนั้นตอนนี้ไปบรรจุอยู่ที่อุดร เราจะไปโคราชไปชุมพรไปทั่วเลย
คือดูแลเด็กๆเหมือนลูกเลย
ผมจะขับรถไปแล้วก็ พาเด็กไปแข่งทีถ้าใกล้ๆอย่างนครปฐม เราก็จะออกประมาณตี 3ไปถึงสนามแข่งขันตี 5แข่งเสร็จ น้องเขาก็จะลงไปดูเทรนน้องผมก็จะเดินไปตามเวลาแข่งมินิมาราธอนก็จะมีขนมมีอะไรแจกฟรีแล้วก็จะมีกระเป๋าใบหนึ่งแพ็คใส่กระเป๋าแล้วก็ขึ้นรถ เด็กก็กินขากลับอะไรเงี้ย
ก็ความสุขของครูหรือว่าความภาคภูมิใจของครูนะมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ผมก็บอกไม่ถูกนะเห็นพอทุกครั้งที่เราไปเนี่ยเขาก็ได้รับชัยชนะมาก็เหมือนว่าเราสร้างเด็กในเรื่องของกีฬาไปสู่อาชีพไปสู่อนาคตของเขา ได้แค่นั้นก็พอแล้วครับไม่ได้หวังอะไรว่าเขาจะต้องมา take care ดูแลในยามแก่เฒ่าอะไรเห็นเขาประสบความสำเร็จเรื่องกีฬาเรื่องการเรียนแล้วไปสู่อาชีพได้ นั่นคือความภูมิใจของผมแล้วครับ
จากอดีตที่เคยเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งของพ่อแม่แต่เปลี่ยนชีวิตจากกีฬาสิ่งนี้เองที่ครูสมภพมุ่งมั่นพัฒนาเด็กๆด้วยความรักความห่วงใยที่ครูมีต่อลูกศิษย์ไม่เคยลดลงครูสมภพยังคงใช้เวลาการสอนและฝึกฝนกีฬาให้เด็กๆอย่างสม่ำเสมอเพราะเชื่อมั่นว่ากีฬาสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาเยาวชน
ในฐานะที่ผม ก็เคยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการเรียนแล้วก็ค่อนข้างจะเกเรมาก่อน ทีนี้พอวันหนึ่งอ่ะเหมือนเราต้องมาใช้กรรมที่เคยทำให้กับครูบาอาจารย์ ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นครูฝ่ายปกครองส่วนหนึ่ง แล้วก็เราก็มีความรู้ด้านทักษะกีฬา ก็เลยมองเด็กๆว่าถ้าเอาเขามาเล่นกีฬาให้เขามีชี้ทางที่เขาไปได้ถูกทางเนี่ยเขาก็จะหนีในเรื่องของยาเสพติดเรื่องเกมเรื่องสิ่งต่างๆที่เด็กปัจจุบันเขาเป็นกันอยู่ พอเด็กกลุ่มนี้เราสร้างได้คืออย่างน้อย เขาก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงครับ แล้วก็ ผลของการแข่งขันเนี่ย เราไม่ได้มุ่งหวังว่าเขาจะต้องเป็นทีมชาติเขาจะต้องเป็นเลิศพอเขา มาโรงเรียนทุกวัน เพราะเขามีความผูกพันกับว่าผมจะต้องมาเล่นกีฬานะเย็นผมจะต้องไปซ้อมกีฬานะ ก็ทำให้เขาต้องมาโรงเรียนจากเด็กที่บางคนมาโรงเรียนวันหนึ่งหยุด3วันกลายเป็นว่ามาโรงเรียนทุกวันเข้าเรียนทุกชั่วโมงเราก็ค่อยๆเติมตรงนี้ให้เขา ถึงแม้เขาจะไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้องแต่ก็เริ่มเปลี่ยนในทัศนคติของเขากับการที่มาเรียน แต่สิ่งที่ผมคาดหวังของเขาก็คือ ให้เขาเนี่ยได้เรียนในชั้นที่สูงสูงขึ้นไปตามความสามารถของตัวเองโดย ใช้กีฬาเป็นสื่ออย่างเช่น มีบางโครงการของมหาวิทยาลัยเนี่ย ที่เขามองว่าถ้าเป็นนักกีฬาคุณมีความสามารถทางได้เหรียญรางวัลจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติคุณสามารถเข้าเรียนฟรีอย่างเช่นราชภัฏของหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยก็มีโครงการให้ ผมก็มองตรงนี้ในฐานะที่เด็กบางคนหนูไม่ได้เรียนแล้ว อย่างตัวอย่างของเด็กที่ไปอยู่สวิตตอนนี้ ก็คือครอบครัวเขาค่อนข้างจะ ไม่พร้อมที่จะส่งให้ลูกเรียนได้มากมายนะ ก็คุยกับผู้ปกครองเขา ให้เรียนนะเดี๋ยวผมพอจะช่วยได้ ในเรื่องบางเรื่องให้เขาเล่นกีฬาตอนนี้ทางสมาคมสกีแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ ดูแลเด็กได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีการที่ว่าอาจจะเตรียมส่งเด็กถึงระดับปริญญาตรีได้โดยที่ ครอบครัวเดือดร้อนน้อยที่สุดโดยใช้กีฬาแล้วก็เด็กก็รักษาสภาพของการเป็นนักกีฬาไว้ นะครับ ผลตอบแทนที่กลับมาทางอ้อมนะครับ
ลูกศิษย์หลายคนประสบความสำเร็จทั้งด้านกีฬา การดำเนินชีวิต เติบโตเป็นคนดีมีคุณธรรม และห่างไกลจากสิ่งไม่ดี ถือเป็นรางวัลที่มีค่าที่สุดของครูคนหนึ่ง ความสำเร็จของลูกศิษย์คือความสมหวังของครูสมภพ ให้การทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นตัวอย่างที่ดีของความเสียสละและความรักในวิชาชีพครู
ปกติตอนนี้ผมก็ซื้อนกมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเยอะ นะครับ ก็ไก่เพราะนกนี่แหละบางทีเราไม่มีค่าอาหารให้เด็กผมก็เอานกใส่รถไปขายที่ตลาดขายนก ได้มา 4,000-5,000 บาทแล้วก็เราก็เป็นอยู่ได้1 เดือนละ ค่าอาหารเด็กต่อวัน จากนั้นก็ค่อยๆพอเรามีเงินเดือนออกหรือมันแอบ บางทีแอบแม่บ้านไปกู้อะไรนะเขาเรียกอะไรเงินฉุกเฉินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยพอเงินเดือนเนี่ยบางทีเรามีคนคุมบัญชีอยู่แต่ถ้ากู้ฉุกเฉินไม่ต้องมีคนค้ำแม่บ้านไม่ต้องเซ็นแอบไปเซ็นแอบไปกู้ทีหมื่นสองหมื่นเวลาไปแข่งขันก็หมดเยอะ <laughs> แต่มันมีความสุขครับ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี รีบฝากก่อน 15 พฤษภาคม 2568 ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ 1 30 ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ 2 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร รวมถึงเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาดติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยว่า โครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาครั้งที่ 3 เพื่อผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าผู้ยากไร้ ณ ประเทศศรีลังกา ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินถวายสันตุสโก หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม หลวงพ่ออนินมานธรรมสากิโย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และสานุศิษย์ร่วมทอดพระป่าสามัคคี ณ สวนแสงธรรม ยอดเงินกว่า 10 ล้านบาท เพื่อเปลี่ยนข้อเข่าผู้ยากไร้ชาวศรีลังกา เชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูต 70 ปี 70 ข้อเข่า เพื่อเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพ 70 พรรษา ในเดือนพฤศจิกายนนี้ และในก้าวที่ 4 จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ประเทศลาว
ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนะครับทุกๆท่าน ในฐานะที่เราเป็นคนไทยที่เห็นความทุกข์ยากของคนที่เขายังขาดสนยังด้อยโอกาสอยู่ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ พวกเรานะครับบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโดยการนำของภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดครับ ที่เราจะตั้งใจนำทีมงานทั้งคุณหมอพยาบาลนักกายภาพบำบัดรวมถึงศิษย์เก่าของเราด้วยนะครับที่จบจากศิริราชไปช่วยกัน ดูแลชีวิตของคนศรีลังกาครับ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจะสามารถบริจาคผ่านบัญชีวัดป่าบ้านตาดนะครับเพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสโรคข้อและกระดูก อยู่ในศิริราชมูลนิธิ
ประธานกลุ่มลานควายฟงและผู้พัฒนาโครงการหรูอันดารารีสอร์ทแอนด์วิลล่าเปิดประเด็นเวทีสัมมนา Asia Connect Phuket Property Plus พร้อมเปิดตัวโครงการสุดาราเรสซิเดนซ์อย่างเป็นทางการในงาน Asia Connect 2025 ท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจโลก แต่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของภูเก็ตก็ยังคงเติบโตอย่างมั่นคง โดยเฉพาะกลุ่มคอนโดมิเนียมและไลฟ์สไตล์ดร.อันลันซีแมน ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารลานควายฟงกรุ๊ปกล่าวว่า ถือเป็นช่วงการปรับสมดุลทางเศรษฐกิจ แม้จะมีความผันผวน แต่ประเทศไทย โดยเฉพาะภูเก็ต ก็มีความแข็งแกร่ง และเป็นที่ต้องการด้านไลฟ์สไตล์ของนักลงทุนทั้งในภูมิภาคและระดับโลก สิ่งสำคัญคือต้องยึดรากฐานระยะยาว มากกว่าผลลัพธ์ระยะสั้น ซึ่งดร.อัลลันมองว่าพฤติกรรมผู้ซื้อได้เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ต้องปรับตัวให้ทันต่อความคาดหวังใหม่ๆของตลาด ผู้ซื้อมีมุมมองระดับโลก ต้องการบริการที่ครบวงจร ไลฟ์สไตล์ที่เน้นสุขภาพ ความเป็นส่วนตัว และความยั่งยืน ซึ่งภูเก็ตสามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
I like a place of real comfort, of real luxury. And so we decided to spend a little more money, but put the car parking underneath. And because of that, I think, well, I know it's going to be a very, very another winner, another spectacular project, and it'll create a lot of value for people who buy it because, as Andara proved to me, prices went up 5-6 times for what we originally went out at. So that's why I feel very comfortable that going forward, it'll be a very special unit.
สำหรับสุดาราเรสซิเดนซ์โครงการใหม่ของลานควายฟงกรุ๊ปออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ซื้อที่ให้ความสำคัญด้านไลฟ์สไตล์ ประกอบด้วยห้องพัก 1-3 ห้องนอน ขนาดตั้งแต่ 52-144 ตารางเมตร พร้อมยูนิตแบบพูลวิลล่าและสิ่งอำนวยความสะดวกระดับรีสอร์ท โดยโครงการมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2027
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และวิธีการทำให้คุณผู้ชมมีคุณภาพชีวิตที่ดีสังคมน่าอยู่แบบนี้ ติดตามกันได้จากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ